คนขายไม่ดีแก้ด้วยคลิปนี้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณขายไม่ดี แปลว่าคุณยังรู้สึกจนใช่ไหมคะ คุณยังรู้สึกขาดแคลน คุณยังรู้สึกไม่มี ถ้าคุณขายไม่ดี เพราะคุณรู้สึกว่าลูกค้ามีน้อย ใครจะมาซื้อฉัน ฉันยังไม่เห็นมีลูกค้าเลย แต่ถ้าวันนี้คนขายดีเขาจะไม่คิดอย่างนั้นค่ะ เขาคิดว่าเขาจะสร้างฐานลูกค้า เขาจะดึงดูดลูกค้า หรือเขาจะทำยังไงให้ลูกค้าเห็นเขารู้จักเขามากขึ้น เขาจะสร้างตัวตนค่ะ และเขาจะขายดีขึ้นทันที หรือว่าถ้าเขายังรู้สึกจน รู้สึกไม่มีเงิน ให้คุณลองนึกถึงว่า เฮ้ย มีคนจนอีกหลายคนที่พลิกชีวิตตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านร้อยล้านค่ะ เขาก็เริ่มต้นจากที่เขาจนค่ะ แต่เขาไม่ได้จนความคิด ไม่ได้จนกำลังใจ แล้วก็ไม่ได้จนร่างกายค่ะ ร่างกายตัวเองก็ยังสมบูรณ์แบบ ความคิดของเราจะหาเงินอีกกี่บาทก็ได้ กำลังใจของเราความหวังเราจะทำให้เราหาเงินมากเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าวันนี้คุณยังคิดว่าตัวเองขายไม่ดีอยู่ ลองแก้ด้วยสิ่งนี้นะคะ สร้างฐานลูกค้าเพิ่ม แล้วก็เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดใจ กดแชร์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มานะคะ